หากมองฉันไม่ถึงหัวใจ เธอจะรู้ ว่าคนคนนี้
ร่างฉันหายไปไหนอะ หรือว่าร่างฉันจะตายไปแล้วอะโธ่ฉันจะกลับเข้าร่างฉันเอาร่างฉันคืนมา
ห้อง3ยังไม่ได้ทำเลยนะจ๊ะ
จ้ากำลังไปจ้า นี่คุณคะ
ไปดีไปดีนะเดี๋ยวฉันจะทำมันไปให้นะ
นี่หยุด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 ฉันไม่ใช่ผีจับดูตัวเป็นๆเลยเนี่ยนี่คุณแม่บ้านเห็นผู้หญิงที่นอนอยู่บนนี้ไหมคนที่สวยๆหุ่นดีๆอะหายไปไหนแล้วอะ
อ๋อคุณวิกันดาน่ะเหรอคะ เขาโดนคนโรคจิตรังควานนะคะคุณหมอเลยสั่งย้ายไปอยู่วอร์ด10แล้ว
วอร์ด10ไม่
คุณวิกันดาตื่นแล้วเหรอคะ
ฉันเป็นอะไรฉันเป็นอะไร
คุณวิกันดาประสบอุบัติเหตุค่ะรถชน
ไม่ หน้าฉัน เป็นอะไรหน้าฉันเป็นอะไรฮะ
หน้าคุณวิกันดาไม่ได้เป็นอะไรค่ะแต่โชคดีคาดเข็มขัดนิรภัยไว้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ฉันไม่ใช่วิกันดาฉันไม่ใช่คุณวิกันดาไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉัน ฉันเป็นอะไรฉันเป็นอะไร
ใช่สิคะทำไมจะไม่ใช่ อ๋อ นี่ไงคะข่าวท่านสสอภิวัฒน์สามีของคุณลงหน้าหนึ่งเลยนะคะ
สามีฉัน
ใช่ค่ะแล้วนี่ก็คุณเนี่ยคะกรอบเล็กๆเนี่ย คุณเลยค่ะ
ไม่ใช่ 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 ไม่จริง ไม่จริง
คุณวิกันดา ช่วยจับคนไข้หน่อยเร็วคนไข้หนี
อะไรกันเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น
โอ๊ย คุณฉันจะไปเนี่ย
นี่เธออะไรของเธอเนี่ย
เฮ้ยไปช่วยหาคนไข้ก่อนไปเร็วไปช่วยจับคนไข้ก่อนคนไข้หนี โอ๊ย
อุ๊ย
ไปไหนแล้วอ่ะไม่มีอ่ะหาห้องนี้นะมีป่ะ
ไม่มี
ไม่มีอ่ะ เดี๋ยวเธอหาห้องนี้เธอหาฝั่งนู้นโอเคเร็ว
โอเคโอเคโอเค โอ้ยหายไปไหนเนี่ย
ขอโทษจ้ะ คุณวิกันดา คุณวิกันดา กังวานไกล เกิดอุบัติเหตุ นางวิกันดา กังวานไกล นี่มันหมายความว่า เราสลับร่าง กับคุณผู้หญิง แล้ว คุณผู้หญิง ก็ไปอยู่ในร่างเรา อย่างนั้นเหรอ
นี่หมายความว่า ที่เราเห็นเมื่อวานนี้ มันไม่ใช่ความฝัน ผู้หญิงที่นอนอยู่ที่เตียง ที่หน้าเหมือนเรา คือตัวเรา นี่เราสลับวิญญาณกับคุณวิการดาเหรอ ไม่จริง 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 ไม่จริง
แก้ว
เฮ้ย นี่นายอีกแล้วเหรอ
นี่แก้วจะหนีไปไหนเนี่ย
ฉันจะไปไหนมันก็เรื่องของฉันแล้วฉันบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าฉันไม่ใช่แก้วตาฉันคือวิการดา
โอ้แก้ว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  พี่รู้ว่าแก้วเนี่ยไม่ใช่แก้วตา แต่แก้วอ่ะคือวิการดา
นี่ ฉันไม่รู้ว่าจะต้องพูดกับนายยังไงให้นายเชื่อว่าฉันไม่ใช่แก้วตาเมียของนายแต่ฉันคือวิการดา ฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่าเรื่องมันเกิดขึ้นได้ยังไงแต่วิญญาณที่อยู่ในร่างเนี้ยคือวิการดา
นี่แล้ว พอจะรู้ไหมอาจารย์ว่า วิญญาณของแก้วตาเขาหนีไปไหนอ่ะ
โอ๊ยวิญญาณของเมียนายจะหนีไปไหนฉันไม่รู้หรอกนะแต่ว่าตอนนี้ฉันไม่มีเวลาจะคุยกับนายฉันมีธุระจะต้องทำ
เฮ้ยแก้วเฮ้ยวิการดาเดี๋ยวก่อนสิ
คุณวิการดาก็หนีออกมาจากห้อง คุณแก้วตาก็หาย คุณทำงานภาษาอะไรของคุณ
ผมก็เฝ้าอยู่ตลอดนะครับ จนคุณหมอโทรมาตามนั่นแหละครับ
ก็ผมบอกแล้วไงว่าผมไม่ได้ตาม ผมให้เฝ้าไว้ เพราะจะส่งคนไข้ไปสถาบันฟื้นฟูอยู่แล้ว
อยู่นั่นไงครับหมอ
นี่
อะไรอะแก้วแก้วจะไปไหนอะ ไม่รู้นะครับ
เป็นไรไหมครับ
ขอโทษนะครับขอโทษครับ ขอโทษนะครับ เฮ้ย
คุณรีบลงไปข้างล่างเลยนะ เช็คทุกชั้นเลยนะ
ครับผม
รีบเร็ว
ครับ
นี่เดี๋ยวสินี่นาย
ไม่เป็นไรแก้วมากับพี่เถอะ
นี่นายจะพาฉันไปไหนเนี่ย
ไม่เป็นไรแก้วแก้วมากับพี่แก้วเชื่อพี่
เฮ้ยอะไรอะนายจะพาฉันไปไหนอะเฮ้ยฉันไม่ไปนะฉันจะ
ไม่ได้ไปไหนจะแก้วมาเถอะ
นี่นายฉันขอร้องเลยนะนายอย่าพาฉันไปส่งหมอนะฉันไม่ไปหาหมอ
พี่ไม่ยอมให้ใครพาเมียพี่ไปโรงพยาบาลบ้าหรอก แก้วไม่ต้องกลัว
นี่นะ
แก้ว
นี่ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าเรียกฉันว่าแก้วตาฉันคือวิการดาวิการดาวิการดาจำได้ไหม
แก้ว วิการดาวิการดา
เฮ้ย แล้วนี่จะทำยังไงกันต่อไปแล้วเนี่ย
นี่เลย
แล้วสิจะทำอะไรก็รีบๆทำ
นี่ไง อ่ะเอานี่ไปใส่
อะไร
เสื้อไงใส่คลุมไปเลย ใส่สิ เอานี่ด้วยปิดหน้าปิดตาไว้